สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะวันนี้สาวอังคารก็ได้มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าละค่ะ มาสวนมะพร้าวคือเก่าละค่ะแต่มื้อนี้ป่าสวนมะพร้าวนี่รกคักหลายค่ะ อาทิตย์เพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าค่ะ ก็เลยสาวอังคารก็ได้มีโอกาสได้มาเลาะค่ะ เลาะเบิ่งสวนค่ะ สาวอังคารก็ได้มีโอกาสมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งผักหนามที่สาวอังคารปลูกไว้ค่ะ นี่ค่ะ กำลังแตกใบแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แตกใบแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นหลายต้นแล้วเด้ค่ะ นี่ก็กำลังจะแตกค่ะ นี่ค่ะ รอดแล้วล่ะค่ะ สาวอังคารปลูกไว้ยาวไปพุ้นแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังมีหญ้าขึ้นเขียวมาแน่เนาะค่ะ ก็เลยมองบ่ค่อยเห็นชัดค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเกิดขึ้นอยู่เนาะค่ะ สาวอังคารก็มื้อใดว่ามีโอกาสสาวอังคารก็จะไปขุดมาปลูกอีกค่ะ อาจจะปลูกให้ยาวๆไปพุ้นค่ะ ผักหนามนะคะ ค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นติดแล้วค่ะ ติดเกือบเบิดทุกต้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ติดเกือบเบิดทุกต้นอยู่ กำลังแตกใบขึ้นมาอยู่ค่ะ หลาย เกือบเบิดทุกกอทุกต้นเลยค่ะ เอ้า ก็มีเห็ดค่ะนี่ เห็ดอีหยังค่ะนี่ เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดอีหยัง กินได้บ่คะนี่ กินในสวนมะพร้าวค่ะ กินได้บ่ค่ะ สาวอังคารก็บ่เก็บแล้วค่ะ เพราะว่าบ่เคยเก็บค่ะ เห็ดนี่บ่เคยกินค่ะ มีหลายดอกอยู่เด้ค่ะ อาทิตย์เพิ่นก็ได้ตัดมาแน่แล้วค่ะ หลายเติบมาแล้วค่ะ ตัดหญ้ามาหลายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็ตายหลายค่ะ ปีนี้ค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้ตายหลายเติบค่ะ ต้นลำไยก็ตาย ต้นบักม่วงก็ตายค่ะ ตายหลายๆต้นเลยค่ะ ลำไยตายหลายต้นเลยค่ะ ต้นอันนี้ก็ตายค่ะ ต้นอิหยังน้อนี่ มันจะเป็น นี่บ่น่าจะแม่นลำไยค่ะ ต้นอิหยังบุค่ะ ซื้อไว้กันนี่ค่ะ ต้นน้อยนาค่ะ น้อยนานี่ก็ตายค่ะ ปลูกไว้ตายหลายคักค่ะ ปีนี้ต้นไม้ตายเยอะเลย ค่ะ ไอ้ที่เพิ่นตัดหญ้าอยู่เห็นค่ะ แต่ก็ตัดใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ให้เพิ่นตัดหญ้าไปเนาะค่ะ บางครั้งก็ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะไปเบิ่งทุ่งนากันค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งทุ่งนาเนาะ เบิ่งนาข้าวค่ะ ต้นมะพร้าว โอ้ยค่ะ บ่จับหน่วยเลย หลุดเบิด ไปเลยค่ะ เป็นลักษณะนี้ แห้งตายเลยนี่ บ่จับหมากเลยค่ะ จันออกมาก็บ่จับหมากเลย เป็นเชื้อราบ่ค่ะ ค่ะ สาวอังคารพาไปเบิ่งไฮ่นาค่ะ นาข้าว มื้อนั้นที่สาวอังคารกับอาทิตย์ได้มาหว่านข้าวเนาะค่ะ ดินแห้งแข็งค่ะ ดินคนไงกุ๊บเลยค่ะ ดินขี้ดินเป็นผงค่ะ ฝุ่นตลบอบอวลเลยค่ะ ค่ะ มาเบิ่งข้าวเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ ข้าวก็เริ่มเขียวงามแล้วค่ะ เบิ่งดูค่ะ ถืกฝนค่ะ ก็เริ่มมีน้ำมาแล้วค่ะ เบิ่งดูค่ะ ก็ถือว่างามอยู่ค่ะ ข้าวก็ได้เป็นคืบแล้วเนาะค่ะ ความยาวของข้าวค่ะ ได้ยาวเป็นคืบอยู่ค่ะ ข้าว บุ้งค่ะ ถอนถิ่มเนาะ แผ่ไวเด้อค่ะ ผักบุ้งขยายพันธุ์ไวเป็นตาหน่าย มันอยู่ในนาข้าวนี่ ฟ้าวดึงออกเด้อค่ะ ขยายพันธุ์ไวเนาะ ค่ะ ข้าวก็ถือว่างามอยู่ค่ะ พุ้นนะคะ ยาวแล้วค่ะ หว่านข้าวแบบบ่ต้องปั่นเลยค่ะ หว่านแล้วก็ไถกลบเลยค่ะ หว่านแล้วก็ไถกลบให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ ก็งามคือเก่าค่ะ ข้าว ถือว่างามอยู่เนาะค่ะ ข้าวสาวอังคารค่ะ โอ้ นะคะ เขียวไปเบิดเลยค่ะ ถืกน้ำฝนเขียวปึ๊ดเลย แม่ยางมาลงมาเบิ่งไฮ่นาค่ะ ไฮ่นาของน้าค่ะ อันของน้าสาวค่ะ ที่ว่าอยู่ข้างกันค่ะ มาเห็นยอดผักบุ้งค่ะ งามๆ เลยค่ะ สาวอังคารก็เลยสิเก็บเอาค่ะ เก็บเอาผักบุ้ง โอ้ งามคักค่ะ งามเนาะ อดบ่ได้ เก็บบ่ได้ละ บางครั้งก็เก็บผักบุ้งได้หลายเติบค่ะ ถือว่าหลายเติบอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บไว้ทุ่งนานี่แหละค่ะ ผักบุ้งตามธรรมชาติเนาะค่ะ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังหรอกค่ะ ว่าเกิดขึ้นเองเนาะ ผักบุ้งจ้ะ